สภากายภาพบำบัดขอเชิญชวนผู้สูงวัยร่วมใส่ใจป้องกันล้ม
ล้มมากครับ โอ้ อาบน้ำเสร็จจะไปเอาผ้าห่ม จะไปเอาผ้าห่มในตีนซ้ายเหยียบเอาชายผ้าห่ม แล้วก็ตีนขวานี่มาเกี่ยวกับสายพัดลม ล้มใต้ท่าเลยล้ม ไม่เคยคิดไม่กล้าเดินเลย ล้มใต้ท่าเลยหัว ทิ่มไปข้างหลังเลย นั่นแหละให้ระวัง กัน ดีๆคนแก่ผู้สูงอายุระวังกันดีๆการหกล้มนี่มันลำบากทรมาน ช่วยกันระวังตัวให้ดีนะครับ
เพราะหนึ่งคนล้มไม่ใช่แค่หนึ่งคนเจ็บ ผู้สูงอายุบางรายต้องพึ่งพิงญาติ บางรายกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง และบางรายเสียชีวิต การเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมีความสำคัญ เพราะจะทำให้ร่างกายของเรามีความยืดหยุ่น และมีการเคลื่อนไหวของข้อที่เป็นปกติอยู่เสมอ เราจะสามารถใช้ร่างกายดำเนินกิจกรรม ทำงานในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ ผู้สูงอายุจะมีมวลกล้ามเนื้อลดลงทุกปี ดังนั้นจึงควรออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหนักในการออกกำลังกายแต่ละคนจะแตกต่างกันไป จึงควรปรึกษานักกายภาพบำบัดค่ะ การออกกำลังกายเพิ่มการทรงตัว เป็นการฝึกการประสานงานของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ช่วยรักษาท่าทางและอิริยาบถ ทำให้เราเคลื่อนไหวและเปลี่ยนท่าทางได้เร็วและปลอดภัย การฝึกต่างๆเหล่านี้จำเป็นต้องฝึกอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง อย่างไรก็ตาม การออกกำลังกายจะแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล ดังนั้นเพื่อให้ได้รับท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับเรามากที่สุด จึงควรปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้าน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ นอกจากทางด้านร่างกายแล้ว การจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญ บ้านปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุจำเป็นต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอ และการระบายอากาศที่ดี บริเวณพื้นบันไดควรมีสีที่ตัดกันชัดเจนและมีราวจับเพื่อช่วยในการทรงตัว ในส่วนของห้องน้ำควรปูด้วยวัสดุกันลื่น ควรมีราวจับทั้งในบริเวณอ่างล้างมือและโถส้วม ประตูควรเป็นแบบบานเลื่อน เป็นต้น